โมเดล
เอา
รุ่นหูยาน
สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องป้องปายพี่น้องป้องกก สู่คนครับผม มื้อนี้อยู่กับบรรยากาศของทีมงานสามพี่น้องล่องหากินเฮาครับผม แต่ว่ามื้อนี้มี มันซอยเลี้ยง เนอร์เซอรี่บ่เลี้ยงเด็กมันคือหลายแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
จวดจาดฟาดบึ้มอยู่ครับมื้อนี้
ค่ะตัวซอยนี่
กับมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามเชฟเอคือเก่าครับมื้อนี้ โอ้ มันเฮ็ดหยังกินเนาะครับมื้อนี้เอ้า มึงค่อยติดตามมึงพี่น้อง
มันคือไก่ไฟแท้ล่ะอันนี้
ก็อย่าลืมเข้ามาชม รับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์กด
เห็นบ่ใบ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ให้นำเลยเด้อครับเด้อ เอา อ้าวมาแล้วแมวล่ามาแล้วครับผมเอา เฮ็ดหยังเนาะเชฟเอเนาะ
ดังไฟครับ
เอา สวัสดีครับ โอ้สายหมอกโอ้ยควันครับผมสายหมอก
สายหมอกสายขวด
วันนี้เข้ามากับสายควันครับวันนี้ โอ้ดังไฟเห็นหยังนะครับเนี่ย อูดยุงเตี๋ย
ยุงอูดยุง
อูดยุงพะนะ
กรุงเทพก็มียุงเด้ยุงหลายเด้กรุงเทพ
มื้อนี้เสนอเมนูหยังครับเชฟมื้อนี้
ว่าสิก้อยหอยเชอรี่ครับ
ก้อยหอยเชอรี่ติ
ครับ
โอ้
ก้อยหอยเชอรี่
คักอยู่ดอกคักอยู่ดอกก้อยหอยเชอรี่เนาะ
ครับ
โอ้ขอโทษขออภัยนะครับ FC ครับ
เด้อ
ควันครับบ่แม่นหมอกเด้อพี่น้องเอ้ย
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เปิด
เปิดเอฟเฟกต์พะนะ
เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์เอาควันครับพี่น้องเอาจะค่อยติดตามพี่น้องควันครับ เอา พี่น้องมานี่โอ้ มื้อนี้ว่าสิก้อยหอยนะครับเนาะ
นี่
หอย
หนึ่งก่อนครับ
หนึ่งก่อนหนึ่งหรือต้มเนาะ ใส่หม้อหนึ่งก็ต้องหนึ่งตัวเนาะ
ครับ
หอยเชอรี่ไปใส่ไปได้มาใส่ครับเชฟนี่
คันอยู่แถวนี้แหละครับผมได้เก็บเอา
ติ
นี่คันอยู่
มันคันในแถวนี้ติ เอา โบโน่หัวมันกันไปนะครับเนาะ
เขาว่าเราไม่เป็นโควิด บอกเขาว่าเราไม่เป็นโควิดนะ
ไปงุ่มมาครับไปงุ่มมางุ่มมาตะคล้องเนาะ เอา เป็นไงเชฟ
ครับ
พ่อไปซ้ำนี่
เหมือนเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับปุ๊บ
โอ้ยมันฮ้อนมันฮ้อน
มันฮ้อนไหมครับ
เอาตะพี่นะตักไหม โอ้ ขึ้นมาแล้วครับบักหอย หากินตาม พื้นบ้านอีสานบ้านเฮานะครับ
ครับ
กินหยังก็บ่ได้ตอนนี้มีแต่แนวแพงๆ
โอ้ยพอแล้วครับพอแล้ว
นี่ล่ะโอ้
พอแล้วครับพอแล้ว
พอแล้วเห็นบ่
ครับ
โอ้ โอเคเลยกำลังหวานๆตัวนี้
ครับหวานๆเลยล่ะ
กำลังหวานๆเอ้า
หอยหวานหอยหวาน
พอกับพ่อเอา
เอาเดี๋ยวยังไปเบิ่งตอนปรุงนะครับเนาะเดี๋ยวไปแกะก่อนเด้อ
ครับผม ครับผมครับผมโอเคครับผม
พี่น้อง
เอาพี่น้อง บาดนี้เฮาก็มาแกะหอยก่อน
ครับ
แกะไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง แกะเอาเนื้อข้างในมันออกมาเนาะ
ครับ
บาดนี้เฮาสิก้อยบาดนี้ สูตรใดก่อนเชฟเฮา
โอ้ย ก็ก้อยกับบักหอยนี่แหละ
ก้อยบักหอย บ่มีสูตรบ่
สูตร ไปสูตรของไผของมันนี่แหละครับ
สูตรของไผของมันนี่แหละติ บ่ได้หวงสูตรเนาะ
บ่
นี่ครับ กำลังแกะหอยกันอยู่
เนี่ยบักหอย หน่วยใหญ่ครับ
หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมครับผม เอา แกะบักหอยกันครับ เอา
ครับ เฮ้ย เฮ้ย เอิ้นให้
อุ้ย บัดนี้พี่น้อง หอยล้วนๆ ครับผม คักครับผม มื้อนี้ว่าสิก้อยนะครับ ก้อยแซ่บๆ พี่น้อง
ก้อย
ก้อยบักหอยครับผม
เจ้าบ่มาก็เหงาอยู่เด้ล่ะ ถามหา เอ้า ศิษย์พี่คือบ่มา ศิษย์พี่ว่ากินข้าวแล้ว คือว่าจังซั่นว่าศิษย์พี่
อ้าว บัดนี้
อย่างมาไทยยังเขียง
เนี่ย
เอา เดี๋ยวติดตามครับ เดี๋ยวผมเอาไปล้างก่อน ล้างก่อน ผมก็สิมาลวกอีกเทื่อนึง
ครับผม